ต้องให้ได้นะ เอาต่อไป มะลิสวยกว่า มะเขือ มะลิสวยกว่ามะเขือ
มะลิ
มะลิพูดเลยมะลิ
beautiful
มะลิต้องออกสอเสือมันเป็น
มะลิ
is ต้องมะลิต้องออกอย่างเงี้ยเป็นตัวย่อไปเลยมะลิ
มะลิ
more beautiful than มะเขือ
more beautiful than
than มะเขือ
more beautiful than มะเขือ
ใช่คือสวยกว่ามะเขือ ถ้ามะลิสวยกว่ามะเขือมากมะลิ
มะลิ
much
much
more beautiful than
more beautiful than
มะเขือ
มะเขือ
ถ้าสมองมันกลับมากก็มะลิ more beautiful than มะเขือ much ไปใส่ข้างหลังเลยก็ได้ ถ้ามันกลับมากก็ไม่เป็นไร ใส่มันอยู่ข้างหลังแหละเพราะว่ามันจะเรียงภาษาไทยได้ สมองมันกลับไง สมองคนไทยรับไม่ไหว คือไม่ไหวขอร้อง <laughs> รับไม่ไหว
<laughs> มันยังไม่หมุนมาเลย
ใช่ เราต้องเรียงแต่แบบไทยก็ได้ ช่างมัน มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะวางไหนมันก็เข้าใจ ก็คือมะลิสวยมากกว่า เอาแค่สวยมากกว่าให้ได้ก่อนมะลิ more beautiful than มะยม much มากมากกว่ามาก a bit ตอนสุดท้าย a lot แล้วแต่ว่าไป a lot ก็ได้มากอะเข้าใจยังครับ เออ
อืม
เออมะลิรู้สึกว่าสวยขึ้นนะช่วงเนี้ย
มะลิ feel beautiful
I feel
more
เราต้องเอาความรู้สึกเราก่อน I feel you look I feel you look
I feel you look beautiful, so beautiful.
you look So สวยสวยสวยมาก ก็มันไม่ใช่ว่าสวยขึ้น
Feel
ถ้าสวยขึ้น you more beautiful คือสวยไม่ต้องเอา
อ๋อ
than เพราะมันยังไม่ได้เทียบเขาเรียกว่า
อ๋อ
more beautiful คือสวยมากขึ้น
more
หรือ much more ก็ได้
อืม
much more ก็คือ much more beautiful คือสวยมากขึ้นก็ได้ ไม่ต้องเอา than เพราะเราไม่ได้เปรียบเทียบ
อืม
เข้าใจที่ผมพูดไหม เอามันง่ายพูดสิมันง่าย
ค่ะ
มันง่าย
Easy.
It's it จะต้อง is ต้อง
It's easy. It is easy.
is easy มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้น
It easy.
It's ง่ายขึ้นคราวนี้ อันนี้มันง่ายเฉยๆง่ายขึ้น
Is
is it อะไรง่ายขึ้น It's easier
is <laughs> is is
it easier แค่นั้น
it easier. It easier.
เอาเออใส่มันจะมากขึ้น ไม่ต้อง than นะ ไม่ได้ไปเทียบใคร It easier มันง่ายขึ้น เข้าใจไหมครับ
It easier.
แต่ว่ามันง่ายที่สุดสิคราวนี้ is the
Is
easiest
the
ใส่ the ตลอดถ้าที่สุดต้องใส่ the ไว้เลย The it's the is the easiest easiest ใส่ est ลงไป
The easiest.
คือ it ฟังนะ easy Easier easiest est เนี่ยต้องมี the เสมอคู่กันแปลว่าง่ายที่สุด อันนี้ง่ายขึ้น อันนี้ง่ายง่ายธรรมดา เข้าใจไหมครับ
อืม
จริง ๆ มันก็คือ is easy it easier is the easiest easiest มันง่ายที่สุด เราต้องเข้าใจ easier โอ้ งานคุณวันนี้เป็นไงโอ้โอเค it easier more than yesterday
Easier. Easier.
ก็ easier easier than yesterday ถ้าจะเทียบกับเมื่อวานก็พูด than ก็ได้ It easier than yesterday มันง่ายกว่าเมื่อวานนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ ถ้าไม่อยากเทียบก็จบอ๋อโอเค it easier ก็มันง่ายขึ้นอ่ะ ก็ให้คุณคิดเอาเองก็แล้วกัน ก็คือง่ายขึ้น
อืม
คิดเอา เข้าใจอย่างครับเออ it easier ขี้เกียจ than ละ ขี้เกียจ than ละเออ ถ้าสวยมากเนี่ยนอกจากคำว่า so สวยสวยมากมันคือ so beautiful ถ้าสวยมากขึ้น สวยมากกับมากขึ้นมันคนละเรื่องนะ สวยมากเนี่ยเธอก็สวยทุกวันอยู่แล้วสวยมาก แต่สวยมากขึ้นนี่หมายความว่า แต่ก่อนมันก็สวยระดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่วันนี้มันสวยเพิ่มอ่ะเขาเรียกว่า more beautiful เข้าใจไหมครับ
More อืม
more beautiful ไม่ต้องไป than นะเพราะเราไม่ได้เทียบว่าสวยสวยมากกว่าใคร
More beautiful
ต้อง more beautiful
อืม
ถ้าสวยขึ้นมากก็ใส่ much เข้าไป much more ไปเลยคำคู่นี้ much more beautiful
Much more beautiful.
Today wow
Much more.
wow Lucy today you much more beautiful อะไรอย่างเงี้ย
Much
เออ
more beautiful.
much more beautiful ได้ไหมครับ ได้ไหม ถ้ายากเหรอครับ difficult hard เอา hard สิ hard แปลว่ายากหรือหนักแข็งก็ได้ hard แปลว่ายากก็ได้ แปลว่าหนักก็ได้ แปลว่าแข็งก็ได้ hard hard ตัวเนี้ย hard เนี่ย hard เนี่ยแปลว่ายากก็ได้ harder แล้วก็ hardest ต้องมี the นะ
Hardest.
ถ้าที่สุดต้องใส่ the อย่างเดียว ถ้าที่สุดจะไม่มีสิทธิ์เป็นอย่างอื่น ต้องบอกว่า my work is hard วันนี้
Hard.
งานฉันมันยากเออ my มันหนักอ่ะ งานฉันมันยากมันหนักอ่ะ my work is harder วันนี้งานฉันยากขึ้นอ่ะ
Hard harder.
harder เออ
Okay, harder.
Today my work is the hardest ยากที่สุดเลยอ่ะเออ
The hardest.
the hardest yeah the hardest ยากขึ้นมาก วันนี้งานฉันยากขึ้นมากว่าไง มากยากมากขึ้น
Much much
ยากขึ้นมากใช่
much harder.
much harder much harder คือ harder เนี่ยคือยากขึ้นแล้ว แต่ขึ้นมากก็ต้อง much harder ใส่เข้าไปเอา much ไว้ข้างหน้า ถ้ายากขึ้นเล็กน้อยก็ a bit harder คือขึ้นแต่ขึ้นเล็กน้อยอ่ะ
Harder.
เออ เห็นไหม
อืม
เห็นไหมคุณเวล่าว่ามันเป็นความสวยงามของภาษา
อืม
ซึ่งแต่ก่อนคุณเวล่าเข้าสมองไหมเรื่องแบบเนี้ย
ไม่เข้า
เอาจริงๆมันก็ไม่ยากใช่ไหมเอาถามตรงๆเอาจริงมันไม่ยากใช่ไหม
มันไม่ยาก เนี่ยแต่มันไม่เคยนึกไงอันเนี้ยที่แบบคำมาเชื่อมมาอะไรไม่เคยนึก
นะ เหมือนคุณเวลาว่าเห็นแต่ประโยคก็เรียนกับเขาไปเป็นประโยคเป็นประโยคไปเรียนกับเขาเป็นประโยคเป็นประโยคไงพอกลับคืนมาก็ลืมแล้วไม่รู้ประโยคนั้นไปไหนใช่ไหม
นึกแต่ศัพท์ นึกแต่ศัพท์มา ใช่ มันได้แต่ศัพท์มาโดดๆเลย
ต่อไปครูเมล่าจะเรียนกับเขาเป็นประโยคสนุกแบบนั้นสนุกเพราะครูเมล่ามีองค์ความรู้ในสมองคุณเวลาจะกลับไปเรียนกับ YouTube คุณเวลาจะจำได้ง่ายขึ้นในหลายเท่าเลยครับง่ายขึ้นในหลายเท่าเลยผมเหมือนกันตอนแรกผมจำยากเรียนเป็นประโยคเหมือนคุณเวลา พอเรียนตรงนี้ แป๊บเดียวกลับไปดู YouTube เก่าๆโอ้โหมันเข้าสมองแบบพรั่งพรูอะครับมันพรั่งพรูอะ มันพรั่งพรูอยู่นะลองดูมันจะเหมือนผมคิดไหมเพราะว่าที่สอนมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไปจำเขามานะผมสอนจากประสบการณ์ ผมไม่ได้ไปจำเขามา
อืม
จำเขามามันสอนไม่สนุกหรอกมันสอนไม่อิ่ม ครับสอนไม่อิ่ม แล้วเราต้องเอาแบบเรานี่แหละเอาสไตล์เรานี่แหละ <laughs> อย่างเงี้ยต้องสอน
เอาแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
มันจะได้อิ่มจะได้อิ่ม
เดี๋ยวจะไปต่อเอาเองหรอก
มันจะค่อยไปต่อเอามันก็ไปอย่างนี้แหละมีคนต่อแขนต่อขาเนาะก็อย่างนี้แหละอ่ะต่อไปอีก
อืม ค่ะ
เอาคำว่า beautiful beautiful more beautiful much more beautiful the most
สวยมาก much more
beautiful ถ้าอย่างนี้บัตรครั้นี้ผมจะพูดว่า เธอสวยน้อยกว่าฉันครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาถ้าว่าแปลกๆไปจะว่าอย่างไรเอาลองแก้ปัญหากลเลขตัวนี้สิ
ชี้
you แบบว่าจะพูดตลกตลกของเขานะ you know yourself you
ชี้
know today you are น้อยกว่าฉันครึ่งหนึ่ง you are ยังไงล่ะ
you are
you are less เห็นไหมใส่ less เข้าไป you are less beautiful than me half half ครึ่งหนึ่งเลยนะ 50% you know yeah ก็ว่าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เราจะพูดเอาใช่ไหม
เราจะพูด เอาบางครั้งมันต้องใช้
You are less beautiful
sense พูด ใช้ sense พูด
You are beautiful
เพราะแต่ก่อนต้องยอมรับว่าคุณเวลาก็ใช้
half
sense ไม่เป็นที่จะพูดถูกป่ะยอมรับไหมว่าใช้ sense ไม่เป็นอยากพูดเล่นๆแต่มันพูดไม่ได้
อืม ใช่
เข้าใจเปล่า
นึกไม่ออกเลย
เหมือนแต่ก่อนเนี่ยผมพูดกับจอนเล่นๆไม่เป็นอันนี้ผมพูดหยอกมันทุกวันมันหัวเราะมันผมมีอะไรแกล้งมันตลอดเลยผมจะแกล้งมันทำไมไม่รับโทรศัพท์เธอรู้ไหมว่ารัฐบาลเขาจะให้เงินตั้ง10
อืม
ล้านน่ะเธอพลาดแล้วเธอจะความผิดพลาดนั้นเป็นของใครโทรศัพท์เธอต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ คุณจอนหัวเราะกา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 กเหรอ
อืม
หัวเราะ ว่าจะพาไปกินกาแฟหน่อยวันเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปแล้วล่ะจะกลับเข้ากวดวิชาแล้ว เองก็อยู่นั่นแหละ relax อยู่บ้านเหมือนเดิมแหละวันใหม่นั่นแหละเดี๋ยวโทรหานะอะไรเงี้ย คุณจอน เออเอาคราวนี้
อ๋อมันก็มันสามารถใส่เป็นตัวเลขตัวอะไร 50% อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะเออ
ใส่ได้หมดครับ 50%หรือว่าลดเท่าจำลดได้ก็ drop ก็ได้
อืม
drop 50% your beautiful is drop 50% you know yourself.
อื ม อื ม
Wow เขาก็จะพูดตลกไว้ What happened with me?
อืม
Help me please. My beautiful loss เออความสวยฉันมันหายไปแล้ว
อืม
<laughs> เออเราได้หมดนะครับเออเอามันจะเป็นอะไรอ่ะมันพูดแล้วมันมีอ่ะมันมีมันอันนี้มันเป็นความการพูดที่สนุกมากๆเลยนะครับเป็นการพูดที่แบบ
อืม อืมใช่ใช่
เออมันจะเป็นอะไรอ่ะเอาเราทุกอย่างภาษามันก็คือการประยุกต์การดัดแปลงใช้ sense พูดบางครั้งมันใช้ sense นะคุณเวลามันถึงจะสนุก
อืม
ภาษาเนี่ยไม่ใช่พูดแข็งๆจะมาถามแต่ทำงานอะไรเลิกงานตอนไหน เออถ้าจะเป็นแต่อารมณ์นี้ถ้าเราเก่งสักพักหนึ่งการถามแบบนี้เราจะไม่ค่อยถามเราจะเพศพูดกวนกันเราจะกวนเพื่อนอ่ะจะพูดกวน
อืม อืม
<laughs> เราจะพูดกวนให้มันได้คิดอ่ะเออเหมือนเอาตอนนี้ฉัน
อืม อืม
จะพูดว่ายังไงถ้าเราแบบว่าเอาถ้าเราคุยกันแบบตอนนี้เขาว่าเห็นด้วยอันนี้ไหมเธอเห็นด้วยกับสิ่งที่พูดนี้ไหมถ้าเราบอกว่า รู้สึกว่าฉันจะมีความคิดใหม่แล้วจะว่ายังไงไม่เห็นด้วยอ่ะรู้สึกว่ามันจะเริ่มมีความคิดไม่เห็นด้วยแล้วตอนเนี้ยตอนแรกก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วจะว่ายังไงเอาจะสรุปใหม่เอาความคิดตัวเองว่ายังไง
I feel I feel
เอา
I feel not agree for you.
นี่คือคนเริ่มต้นภาษาจะพูดอย่างนี้ถ้าบอกว่าเออ now I have my second thought ฉันมีความคิดที่สองแล้ว
อืม
second thought
อืม
first คือหนึ่งคือความคิดตอนแรกมันเป็น first
อืม
thought คือ I agree with you the first I agree with but now I have second thought ฉันมีความคิดที่สองแล้วรู้ละ
อืม อืม อืม
second thought
มันดูนี่กว่าเนาะ
ใช่
มันดูเป็น
เพราะฝรั่งเขาใช้ไงครับ
ภาษากว่า
เพราะฝรั่งเขาใช้ไง I have second thought thought ก็คือคิดไงความคิดน่ะไอความคิดไง I have second thought first แปลว่าหนึ่ง
อืม
second แปลว่าสองไง ความคิดมันแตกแล้วไงความคิดเรามันแตกใหม่แล้วเยอะ
อืม
ว้าวอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้มันก็ออกมาจากแบบว่าเราก็ฟังมาแต่ก่อน
อืม
YouTube ไม่เข้าผมก็ฟังมาจาก YouTube แหละแต่ว่ามันไม่เคยเข้าหัวแต่เดี๋ยวนี้ก็คือถ้าผ่านหูปุ๊บมันจะเข้ามันจะจำเลยอ่ะเข้าใจไหมครับแต่มันก็ไม่ได้ว่าเราเก่งนะแต่ว่ามันดีขึ้นมันดีขึ้นเยอะมันดีขึ้นเยอะ
อืม
ภาษาเรามันดีขึ้นเยอะ ครับดีขึ้นเยอะแล้วก็ฟังรู้เรื่องไอ้ฝรั่งรัวๆที่เราดูเหมือนมันทรมานเหมือนเหลือเกินตอนแรกอะจนแบบอยากท้อตอนนี้อย่าไปไม่สนใจแล้วได้หมดแหละไม่ใช่ว่าหมายความว่าเก่งหรอกหมายความว่าก็รู้อ่ะก็รู้เรื่องคุณจะพูดอะไรก็พูดมารู้หมดแหละเออพูดมาอย่างน้อยเราก็จับได้เราก็ตั้งเราก็สามารถรู้บริบทได้อะว่าเออเขาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าจะแปลคำต่อคำอ่ะบางครั้งมันใช้ sense ในการแปลกันก็มีนะคุณเวลาภาษามัน metaphor
อื ม
มันเป็นใช้ความรู้สึกแปลบางครั้ง มันอยู่ด้วยกันมันมีสถานการณ์บางครั้งคนพูดมันจะเข้าใจบริบท
อืม
บางครั้งมันไม่รู้มันก็เดาบริบทไปได้หมดเลย คุณเวลาเข้าใจปะ มันเป็นภาษาที่มีบริบท
อืม
มี story มีเรื่องราว บางครั้งการพูดกันไม่ใช่ทื่อๆจะมาอายุเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
จะไปอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นคือมันเป็น
นั่นแหละส่วนใหญ่
ภาษาสำหรับคนเริ่มเรียน มันเป็นภาษาไม่มีชีวิต มันเป็นภาษาไม่มีชีวิต
อืม
แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาษาที่สวยงาม
ใช่
ครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของภาษาที่สวยงาม
อืม
ที่มันจะออกมาจากความรู้สึกของเรา อย่าประมาณนั้น เห็นไหมเนี่ยพวกนี้จำเป็นนะเนี่ย พวกอย่างนี้มันจำเป็นมาก ซึ่ง
อืม
คนไทยมองข้ามจะพูดยังไงวะ ซึ่งการสอนพูดต้องสอนอย่างนี้ให้เขาด้วย เนี่ยคอร์สมันต้องมีอย่างนี้ให้เขาด้วย เขาถึงจะมีความสวยงามภาษา ไม่ใช่จะมาพูดแต่คำถาม what where when why อยู่นั่น ใช่ไหม yes กับ no อยู่นั่น เออบางครั้ง ถูกไหมผมพูดถูกไหมผมพูดถูกไหม อีกอันหนึ่งภาษาที่หรูนะ ต้องเอานะวันนี้ภาษาที่หรูนะ You are such such เหมือน so นะ ต้องใช้ให้ได้นะ อันนี้เป็นความรู้สึกเลย
อืม
You are such
อืม
a beautiful lady เออ a beautiful you are such a beautiful lady lady ก็คือ นี่คือ ขยายเลยว่าเป็นสุภาพสตรีที่สวยมากๆ เหมือน so เลย such นี่แบบ such นี่เป็นเราไปฟังฝรั่งพูดเราจะรู้เขาว่า
อืม
such เออ
อืม
อย่างเงี้ยValentine Day such a happy day เห็นไหม such a happy day เห็นไหม such เราพูดเลย such a happy day
ใช่
a happy day ก็ต้องรองรับไว้ตรงนี้ก่อนว่า วันที่มีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ย such ตรงนี้เป็นภาษาที่สวยงามมากนะ
อืม
It such today it such a happy day Valentine Day this year is such a happy แล้วว่า such a happy day อย่างเงี้ยแล้วใส่ได้นะครับ อ๋อ such an enjoyed day อย่างเงี้ยมันได้นะครับ นี่คือไม่ใช้ so ก็ใช้ตรงนี้ You are such amazing amazing girl คุณเป็นผู้หญิงที่ amazing มากอะไรอย่างเงี้ยเห็นอะไรทึ่งๆเนี่ยเข้าใจไหมครับ such นี่นะ
อืม
such คือ so ถ้าเห็นฝรั่งพูด such เนี่ยมันแปลว่ามากนะครับหมายมันเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์
ค่ะ
เข้าใจยังคุณวิลาศเคยเห็นไหมประโยคนี้
ค่ะ
เคยเห็นไหม เคยเห็นบ่อยแต่ไม่เข้าหัวนะครับเคย
ใช่เห็นในทวิตมันจะมีเยอะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าเข้าไหมตอนนั้นเข้าไหม
อืม
รู้ไหมตอนนั้นเข้า
ไม่ก็ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลย
จำไว้ถ้าอะไรเราตะลึงเนี่ยมันชัดหมดเราชัดโอ้ such อะ such a yellow mango อะไรอย่างเงี้ยอะไรมะม่วงสุกทำไม
อืม
มันดูน่ากินขนาดนี้ <laughs> It's such a yellow mango อย่างเงี้ยเราเห็นเราตกใจแบบ
อืม
mango มัน look มันแบบมันน่ากินมันใหญ่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเงี้ยอะไรได้หมดเลยนะครับ
อืม
อะไรอะไรที่ amazing อ่ะเราใช้ได้หมดเลยอ่ะได้หมดนะครับ
อืม อืม
เออ นั่นได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยสวยภาษานี้สวยมากนะ เหมือนวันนี้เพื่อนเขาส่งแต่เพื่อนครูผมนี่แหละเขาเป็นครูด้วยกันเนี่ยเขาจะเกษียณแล้วแหละ4-5 ปีเขาเป็นไกด์สมัยก่อนเขามาทำงานเป็นครูเขาเป็นไกด์เขาก็โชว์ภาพเก่ามาให้ดูเขาว่าว้าว it's such a great experience ผมว่าสิเขาก็เลยไปแปลใน Google มาให้โอ้คุณสุดยอดประสบการณ์อย่างเงี้ยไง such a great experience อย่างเงี้ยเออผมก็ใช้ภาษากับเพื่อนเขาก็ชินผมเลยแหละเขาไม่ได้ว่าเราบ้าแล้วตอนแรกเขาก็จะว่าบ้าๆอยู่ตอนนี้เขาไม่ว่าแล้ว
อ๋อ อืม
ตอนนี้เขาไม่ว่าเราแล้วเออเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไง
You again. When I see you again.
Yeah. Yup.
When I see you again, see you again.
Yup. Yeah. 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 Uh-huh.
When I see you again.
Yup.